I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม มาพบกับบ่าวคุณหนุ่มโรงงานลูกอีสานพัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เข้าป่าก็อยากจะขอบคุณครับ พี่น้องสุขุสุขคนครับที่เข้ามากดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วกดติดตามให้บ่าวคุณนะครับ ซึ่งเฮ็ดให้บ่าวคุณมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ติชมเข้ามานะครับบ่าวคุณก็ยินดีปรับปรุงนะครับ โอเคครับผมมื้อนี้ก็สิพาเข้าป่าคือเก่าแต่บ่รู้ว่าสิได้บ่นะครับ เพราะว่าอากาศก็เริ่มแห้งแล้วก็ ฤดูหนาวก็ย่างกายเข้ามาครับ ซึ่งเป็น เอ่อสัญญาณเฮ็ดให้ว่าเห็ดมันสิหมดไปนะครับผม โอเคครับบ่เว้าหลายอย่างพี่น้อง ตามบ่าวขุนไปลุ้นกันเลยว่ามื้อนี้บ่าวขุนสิได้เห็ดพอดอกบ่นะครับผม ไปกันเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในป่ามื้อนี้นะครับ พี่น้อง ซึ่งอากาศก็ สี่องศานะครับ อากาศหนาวแล้วก็พื้นดินก็เริ่มแห้งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มีแดดนะพี่น้อง แล้วก็ใบไม้ก็เริ่มเหลืองเริ่มหล่นเริ่มโรยลานะครับ เพราะว่านั่นเป็นสัญญาณว่าอากาศหนาวมันกำลังสิมานะผม เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับ นี่ครับบรรยากาศแดดส่องสวยงามนะครับ เอาไปลุ้นกับบ่าวขุนนะครับ ว่ามื้อนี้บ่าวขุนจะได้เห็ดจักดอกนะครับผม เห็ดละโงกแดงเห็ดละโงกพิษนะครับพี่น้อง ซึ่งอากาศหนาวมากเพิ่นก็จะเริ่มแตกนะครับ แล้วก็พื้นดินมันก็แห้งนะครับผม ซึ่งเฮ็ดให้เห็ดหยุดการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็เห็ดก็สิแตกเล่าประมาณนี้นะครับผม เจอแล้วครับพี่น้อง หนึ่งดอกของวันนี้นะครับ เมื่ออากาศหนาวแล้วก็ ลมนะครับผม คงสิเป็นรอบสุดท้ายนะครับที่บ่าวขุนสิมาเก็บ เห็ดผึ้งหวานนะครับ เพราะว่าอากาศ มันเย็นแล้วดินแห้งนะครับพี่น้อง นี่ก็อาจจะเป็น แน่นปิกเลยบ่แม่นแน่นพอประเทศหนาวบ่ อาจจะเป็นดอกสุดท้ายของปีนะครับผม โอ้ โห อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม เออ เห็ดอิตาลีถึงแม้ว่าติด ที่ถือทากกินหรือว่า หนอนเจาะเขาก็เอานะเพราะมันมีราคาแล้วก็ มันหายากนะครับผม เดี๋ยวดอกนี้บ่าวขุนก็สิ ขูดขานะครับผม แล้วก็ สิปิดหลุมไว้นะครับเดี๋ยวที่โดน เอฟ ซี เพิ่นว่านะครับ ปกติบ่าวขุนก็ปิดแน่บ่ปิดแน่นะบางครั้งเห็นเห็ดก็ ดีใจนะผมก็จะลืมปิด หลุมไว้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับผมบางคนก็สิบ่มักนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็สิลองขูดขานะครับผม หลายคนที่ยังบ่เคยมองคลิปบ่าวขุนนะครับการขูดขาอยู่ประเทศอิตาลีก็สิบ่ขูด บ่ตัดนะครับผมเพิ่นก็สิขูด เอาแค่ดินตรงนี้มันออกนะครับเพราะว่า อยู่นี่อย่างที่บ่าวขุนว่านะครับราคาเห็ดมันแพงนะครับผมแล้วก็ รู้สึกว่ามีคุณค่านะครับเพราะที่ตัดออกหลายก็เสียดายนะครับผม ก็จะขูดขาประมาณนี้นะครับเอาดิน ที่มันติดหากออกน้อยๆแค่นั้นเองครับ บ่ได้ตัดจวดๆคือประเทศอื่นนะครับผม เพราะว่าประเทศอื่นเนี่ยเพิ่นเบิดบ่อยากนะครับเห็ดแล้วก็ บ่าวขุนบ่รู้ว่าเห็ดที่ประเทศอื่นมันหอมบ่นะครับผม แต่ว่าเห็ดประเทศอิตาลีทั้งหวานทั้งหอมนะครับผม โอ้หนาวครับพี่น้อง มือก็ ทำงานได้บ่เต็มที่นะครับอากาศก็สี่องศาครับอันนี้ ที่เหลือดำๆนี่ก็สิไปขูดอยู่บ้านนะครับ นี่ครับผม ดอกก็ที่เริ่มถือว่าเฒ่ายังบ่เฒ่าหลายนะครับ ยังสามารถ กินได้นะครับ อ่ะเดินไปลุ้นกันต่อครับว่ามื้อนี้บ่าวขุนสิได้ พอสองดอกบ่นะครับ ครับผมหลังจากบ่าวขุนย่างก็พอสมควรเนาะผมก็ นี่ครับน้อง ได้หนึ่งดอกนะครับวันนี้ก็เป็น คงสิเป็นดอกสุดท้ายของปีสองพันยี่สิบสองนะครับผม ซึ่งก็สมมาภาควรนะเพราะว่าบ่าวขุนปีนี้ก็ ถือว่า ได้หลายพอสมควรครับก็ประมาณเดือนเศษๆนะครับที่บ่าวขุนมาเก็บเห็ดผึ้งหวานนะครับแต่มื้อนี้ก็ รู้ว่ามันอาจสิบ่ได้หรือว่า ได้อาจสิบ่หลายนะครับเพราะว่าอากาศมันหนาวนะครับผมก็อยากมาให้มันหูนะครับผมก็คงจะเป็นรอบสุดท้ายนะพี่น้องที่บ่าวขุนสิมาเก็บเห็ดผึ้งหวานนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวบ่าวขุนก็สิพาไปเก็บเห็ดอย่างอื่นต่อนะครับซึ่งหลังจากที่เห็ดผึ้งหวานมันหมดก็สิมีเห็ดเขียวดีนี่นะครับหรือว่าเห็ดขอนสนนะครับผมโอเคครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ